คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ด่วนมากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีนัดเปิดศาลพิจารณาเรื่องที่นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ยื่นคำร้องขอให้ไต่สวนเพื่อนำอดีตนายกทักษิณชินวัตรกลับเข้าคุกในวันที่ 30 เมษายนศกนี้เวลาบ่ายโมงแต่รายละเอียดไม่ทราบแน่ชัดเนื่องจากศาลมีคำสั่งห้ามนำเรื่องในคดีออกเปิดเผยต่อสาธารณะในเรื่องนี้นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ยอมรับว่าศาลมีคำสั่งนัดในวันที่ 30 เมษายนศกนี้จริงแต่ไม่ทราบว่านัดเรื่องอะไร
ส่วนเรื่องนี้นะครับที่จะเป็นประเด็นถัดมาจากนี้ก็คือเรื่อง ความจริงก็ปรากฏเป็นข่าวแล้วแหละ คือศาลฎีกา แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยได้มีการนัดหมาย ให้ผู้ร้องคือคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์
ค่ะ
นัดฟังคำสั่ง นะครับกรณีที่ยื่น เรื่องชั้น 14 ทั้งข้อกฎหมาย และข้อเท็จจริงเนี่ย โดยมีการนัดหมายกันใน วันพุธที่ 30 ในเวลาบ่ายโมง
ค่ะ
ส่วนศาลท่านจะวินิจฉัยอย่างไรนั่น นะครับก็รอฟังเพราะถือว่าเป็นดุลพินิจที่ คนทั่วไปไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงได้
ค่ะ
นะครับนี่ก็ จะเป็น รอยต่อที่สำคัญประการหนึ่ง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง นะครับดาบที่ไม่มีใครคาดคิด
ค่ะ
อย่างกรณีรัฐธรรมนูญมาตรา 144 และเรื่องที่คุณชาญชัยยื่นไป
ค่ะ
ซึ่งศาลเคยนัดฟังคำสั่งหนึ่งครั้ง
ค่ะ
แล้วก็เลื่อนออกไปบัดนี้ได้กำหนดวันเวลาอย่างชัดเจนแล้ว
อืม
ก่อนหน้านี้ชาญชัยอิสระเสนารักษ์ ได้ยื่นไป2 ครั้งศาลได้ยกคำร้อง
ค่ะ ค่ะ
ในวันเดียว
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามาครั้งนี้ก็ใช้ระยะเวลาพอสมควร
ว่าจะรับไหม
ว่าจะรับหรือไม่
ค่ะ
ถ้ารับจะมีกระบวนการ พิจารณาคดีอย่างไร
อืม
นะครับจะมีการนัดหมาย ใครบ้าง
ค่ะ
นะครับที่ออกเป็นหมายเรียกเพื่อที่จะไต่สวนข้อเท็จจริง
ค่ะ อืม
และข้อกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมเชื่อว่า จะเป็นจุด เปลี่ยนในทางการเมือง
ค่ะ
ของประเทศไทยและสถานการณ์ต่างๆอยากให้พี่น้องได้ติดตาม สถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะมันมีรอยเชื่อมด้วยนะคะคุณผู้ชมกับคำถามนักข่าวที่ได้มีการถามไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินกรณีรายงานที่กสม.ส่งมายังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะว่า ตามรายงาน ได้มีการระบุหรือว่าบอกความเห็นหรือเปล่าว่าการอนุญาตให้ไปรักษาตัวเนี่ยค่ะนอกจากความเห็นแพทย์แล้วเนี่ยยังจะต้องได้รับการอนุญาตจากศาลในการก่อนจะส่งตัวหรือเปล่านะคะ
นี่เป็นข้อกฎหมายนะครับก็เป็นเรื่องที่มีการยื่น ให้เป็นการพิจารณา
อืม
ที่มีการนัดหมายเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในหัวข้อนั้น
อืม
นะครับในคำร้องของคุณชาญชัย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นี่ก็คือในกระบวนการ ของศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ส่วน ในเรื่องของกรรมการสิทธิ์
ค่ะ
ที่ผมพูดกันมา 2-3 วันที่ผ่านมาว่า สังคมก็ไม่ได้นะครับเตรียมการหรือมีความคาดหวังใด ว่ากรรมการสิทธิ์ซึ่งทำหน้าที่ ในองค์กรอิสระได้สมบูรณ์เสร็จสิ้น
ค่ะ
นะครับ โดยเนี่ยนะครับโดยไม่ต้องใช้เวลาเนิ่นนาน เขาได้ทำการสืบสวนสอบสวน เรื่องนี้นะครับและก็ ชี้ว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ให้ดำเนินคดีทางอาญา เรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ซึ่งเขายื่นไปยังคณะกรรมการปปช.
ค่ะ
นะครับซึ่งจะเป็นต้นเรื่องบวกกับคำร้องของภาคประชาชน หลากหลายนะครับก่อนหน้านี้ ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อยื่นไปที่ปปช.แล้วเนี่ยก็ปปช.ก็อยู่ใน นะครับมีประธานอนุ แล้วก็สอบสวน แล้วก็เห็นว่าคดีมีมูล
ค่ะ
และก็เข้าคณะใหญ่ได้รับเรื่องในการไต่
อืม
โดยเจ้าของสำนวนคือท่านเอกวิทย์ก็เป็นผู้รับผิดชอบในคดี
ค่ะ
เส้นทางนี้ก็เดินไป นะครับแต่ว่าส่วนที่เขาได้ยื่น โดยไม่มีใครคาดคิดคือการยื่นผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน
อืม
ซึ่งเนี่ยนะครับผู้ตรวจการแผ่นดินต้องวินิจฉัย
ค่ะ
ในการที่จะส่งเรื่องต่อไปยังศาลปกครอง
อืมผู้ตรวจการนี่เหมือนอัยการใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ไม่ใช่ไปรษณีย์ที่ว่าส่งแล้วคุณจะต้องส่งต่อ
คือหมายความว่า ทางคณะเนี่ยนะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งมีองค์คณะเพียงแค่3
ค่ะ
คนเนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่ได้รับคำร้องจากกรรมการสิทธิ์ เขาก็พิจารณา ทำหน้าที่เนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับอัยการ
อืม
นะครับก็คือส่งต่อ
ค่ะ
คือรัฐธรรมนูญเขาออกแบบนะครับว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนอกจากตรวจเรื่องราวต่างๆแล้วเนี่ย ก็มีหน้าที่เนี่ยนะครับในการที่จะรับคำร้องเพื่อส่งไปยัง องค์กรอื่นเช่นศาลปกครอง
อืม ค่ะ
เช่นศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ตาม
อืม
อย่างไรเนี่ยนะครับผมว่าเรื่องนี้ก็เป็น เป็นจุดสตาร์ทให้เห็นในสถานการณ์นี้
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็เงียบกันมา กันพอสมควร
อืม
นะครับเพราะว่าส่วนแพทยสภาก็ถูกมือดีเนี่ย
ค่ะ
ไปเลื่อนนะครับโดยที่ผู้รับผิดชอบคดี นะครับคือนายแพทย์อมรเนี่ย
ค่ะ
เช่นเดียวกับที่ปปช.ผู้รับผิดชอบคดีที่มีข่าวสารเนี่ย นะครับจะถอดใจหรือแม้แต่กระทั่งมีการพยายาม
อืม
ที่จะให้มีการสละสำนวน
อืม
แล้วก็ท่านก็รักษาตนรักษาตัว จนมาถึงขนาดนี้
ค่ะ
นะครับ คุณหมออมรนะครับก็ทำหน้าที่เดียวกับท่านเอกวิทย์
อืม
เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ คนที่มาแจ้งเลื่อนคือคณะผู้บริหาร
ค่ะ
และก็ไม่ได้ใส่ชื่อด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่าแน่นอนที่สุดนั้น มีการกระทำ แต่ว่า ไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบใดๆในเรื่องเอกสารเพิ่มเติม
อืม
ซึ่งวาระของการประชุมแพทยสภาเนี่ย
ค่ะ
ในเดือนพฤษภาก็ตรงกับวันที่ 8คือเรื่องราวเนี่ยนะครับมันจะต่อเนื่องกันเป็นลูกระนาดเนื่องไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเอกสารที่เพิ่มเติมกันมานั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่เกินมือของนายแพทย์อมร นะครับซึ่งทำสำนวนเดิมเนี่ย เสร็จแล้ว 99.99% ตามคำที่ให้ถ้อยคำกับสาธารณะเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเอกสารได้เพิ่มเติมขึ้นมานั้นเนี่ยมันจะไปเปลี่ยนแปลงสาระข้อเท็จจริงใดขึ้นมาได้หรือไม่ เพราะว่าถ้าสามารถเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยก็คงจะส่งมาตามกำหนดของกฎหมายแล้ว
ค่ะ
และก็ต้องมองว่าเหตุที่เลื่อนนั้น ถ้าผลบวกเนี่ยคงไม่มีใครคิดที่จะเลื่อน
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าผลไม่ได้เป็นผลบวก แต่ต้องไม่ลืมว่า ทั้งหมดในขึ้นอยู่กับทางศาลฎีกา
ค่ะ
ถ้าศาลฎีการรับเรื่องเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดนั้นก็ต้องเรียกแพทยสภามาไต่
ค่ะ
เรียกปปช.เรียกทั้งสองโรงพยาบาลตำรวจราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์
อืม
และในนะครับกระทรวงยุติธรรมหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง เช่นว่าหนึ่งในนะครับเช่นใน10รายชื่อ
ค่ะผู้เยี่ยม
นะ ที่มีสิทธิ์เข้าเยี่ยม
ค่ะ
หรือบุคคลภายนอกที่ได้เข้าเยี่ยม
อืมแต่ไม่มีรายชื่อ
ไม่ เช่นพลเอกเสรีพิศุทธ์เป็นต้น
แล้วมีหลักฐานด้วย
ผมเชื่อว่านี่นะครับกระบวนการต่างๆนั้น หลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็คงจะได้ว่ากันตามเนื้อผ้า
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ปรารถนาว่าคนไม่ผิดจะไปปรักปรำให้เขาผิด
อา
นะครับแต่ผิดต้องเป็นผิดถูกก็ต้องเป็นถูก
ค่ะ
มิฉะนั้นบ้านเมืองมันเดินต่อไปไม่ได้นะครับนี่คือหลักข้อเท็จจริง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับเห็นไหมเรื่องมันก็เรียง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  นี่คือสถานการณ์ความที่ปรากฏ
ค่ะ
ส่วนการปรับคณะรัฐมนตรี หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับเรื่องราว ที่จะปรับพรรคการเมืองอย่างพรรคภูมิใจไทยออก
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งการปรับครม.ภายในของพรรคเพื่อไทยเอง หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับ สัญญาณแรงจาก DSI ในวันนี้ก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหมายความว่าจากเหลือเดิมในคดีเหลือฟอกเงิน ซึ่งเป็นอำนาจของอธิบดี DSI อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับก็ใช้ในการสอบสวนที่มีการนะครับเป็นคดีที่ต่อเนื่องกับคดีอ้างยี่ก็เลยรับเป็นคดีพิเศษ
อืม
นะครับโดยไม่ได้ผ่านกระบวนการของคณะกรรมการคดีพิเศษ
คณะกรรมการ ค่ะ
ก็ใช้กลไกของช่องของข้อกฎหมายนี้
อ
นะครับว่าเมื่อ
ื ม
พบคดีฟอกเงิน ก็ นำสู่คดีอ้างยี่
อังยี่ซ่องโจร
ซ่องโจรกันต่อ
อ่า
แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับก็อยู่ในห้วงระยะเวลา ที่จะมีการข่าวคราวเรื่องการปรับออกกับปรับภายในคณะรัฐมนตรีทุกอย่างมันเป็นเรื่องเดียวกันหมดนะ
เกี่ยวกันหมด
เกี่ยวกันหมด
ค่ะ
ส่วนเรื่องในศาลรัฐธรรมนูญนั้น
อืม
ที่มีการยื่นโดยสวเนี่ย
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจากคุณภูมิธรรมเองหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองนั้น กระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญก็อยู่ในระหว่างการพิจารณา
ค่ะ
เพียงแต่ว่านี่นะครับดาบที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้น อย่างไรก็ถึงก่อน นี่คือข้อเท็จจริง ส่วนเรื่องนี้นะครับของ DSI ที่มีการดำเนินคดีกันนั้น ก็มีกระบวนการนะครับในชั้นพนักงานสอบสวนการแจ้งข้อ กล่าวหา
ค่ะ
นะครับการต่อสู้คดี ต่างๆยังจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร หลังจากนั้นจึงจะต้องส่งไปยังพนักงานอัยการ
ค่ะ
คดีพิเศษ ก็ยื้อกันได้พักใหญ่ในการต่อสู้คดี และคงจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานพอสมควร ที่จะเข้าสู่กระบวนการชั้นศาล
ค่ะ
ในชั้นศาลก็ยังจะต่อสู้กันอีกยาวไกล
อืม
แต่ขั้นตอนในศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเพียงแค่ดาบเดียว
อ
เห็นไหมื
ม
คือการเมืองมันเดินมาถึงนะครับในแต่ละเรื่องราวมันมีความชุลมุนกันพอสมควร
ค่ะ
ในท่ามกลางปัญหาเนี่ยมันมีมากมาย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในแต่ละเรื่องเนี่ย มันเต็มไปด้วยปัญหาทั้งหมด นะครับ แม้ว่าจะมีข่าวดีบ้าง
ค่ะ
เช่นกกต.ได้รับรางวัลคุณธรรม
<laughs> ค่ะ <laughs>
ครับ <laughs> ถือว่าเป็นข่าวดีของ
ของวันอ่า
คนไทย นะครับบัดนี้เราได้พบสถานที่คุณธรรม แล้ว นะครับโดยไม่ต้องขุดหาซากแต่ประการใด นะครับมันอยู่ที่ผลงาน
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่การกระทำ ไม่มีองค์กรไหนที่จะมีคุณธรรม เท่ากับกกต.อีกแล้วก็ขอแสดงความยินดี นะครับ อย่างอะไรก็ไม่รู้จะบอกอย่างจริงใจก็ไม่ได้จริงใจด้วย